สวัสดีนะคะ สวัสดีช่วงเช้าสายๆค่ะ ช่วงนี้ เรายังอยู่ที่หน้าบ้านลุงพลนะคะ เรายังปักหลักอยู่ที่นี่ค่ะ สถานการณ์ช่วงนี้นะคะ หนูนาอยู่ ที่ตลาดน้อย บ้านลุงพลนะคะ แม่ค้ามาแล้วแม่ค้าของเรา เอากล้วยเอาผักหวานมาแล้วค่ะ ผักหวานถุงละ20 บาทนะคะ มาซื้อได้ค่ะทำได้ทุกเมนู สักพักมีนักข่าว จากช่องทีวีนะคะ แต่ตอนนี้ อัปเดตก็คือ มีนักข่าวจากช่องหนังสือพิมพ์นะไม่ใช่ช่องทีวีนะคะ น่าจะเป็นหนังสือพิมพ์ อะไรเนาะครอบครัวข่าว3อ๋อเป็นทีวี ยังเป็นทีวีอยู่นะคะนึกว่าหนังสือพิมพ์ตามมองไกลๆเนาะแดดก็จ้านะคะ แดดก็จ้าจ้าค่ะ เป็นข่าว3นะคะ ช่อง3นี้ก็มาทุกวันอยู่นะคะ 2-3 วันมานี่ มาทุกวันแต่ นะคะก็คงจะเป็นหลายทีมนะคะหนูนาก็จำรถไม่ได้ เป็นหลายทีมเหมือนกัน ยูทูบเบอร์เราก็ประมาณ10 กว่าช่องนะคะ หมอหนุ่มก็อยู่บ่าวนกก็อยู่โอ้โหนึกว่าหมอหนุ่มหายไป ตกใจหมดเลย
ไง
<laughs> ที่แท้อยู่
คุณนายเขาอยู่
ที่ในหน่วยลาดตระเวนเราก็อยู่นะคะ
ลาดตระเวนอยู่
ไลฟ์สดสองที่
ที่หน่วยลาดตระเวนของเรา
เหรอคะ
แล้วผมมีภาพบรรยากาศตรงนู้นด้วยตรงนี้ด้วย
โลภนะคุณนี่
ผมก็เลยไม่ค่อยได้ออกมา ผมจะออกมาเฉพาะตอนที่มีเหตุการณ์
เหรอ ป้าเจ้าเอากล้องฝากให้ใคร
มีกล้องมาไลฟ์สดด้วยเหรอครับ ไม่ได้เอากล้องฝากก็เอาดึงไลฟ์สดเข้ามาช่วย ไปขอดึงไลฟ์สดกับพี่กัปตัน
ไม่ส่งเดจังกึมไปไว้นี่ตัวเองไปโน่น
คือคุณทำกับข้าวอยู่
เดจังกึมทำกับข้าว
ยังไม่ได้อาบน้ำยังไม่ได้กินข้าวเลย
เอาแล้ว ทำไมเราต้องอยู่ด้วยล่ะก็น่าจะส่งอีกกล้องหนึ่งไปที่นู่น
นี่หน่วยลาดตระเวนของ หน่วยเร็วของเรานะคะ หน่วยลาดตระเวนเร็วของเรา
ถ้ามีเป็นคู่สามีภรรยาก็แยกกันไปได้อยู่เนาะ
ได้คนหนึ่งอยู่นี่คนหนึ่งอยู่โน่นฝากกล้องกันไป
ว่า
แต่นี่เราคงจะไปไม่ได้หรอก
ค่ะเดี๋ยวก็ได้
ไปไม่ได้ไม่มีรถ
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง ใจเย็นๆ ใจเย็นๆทำกับข้าว
เป็นบรรยากาศ
ข้าว
หน้าบ้านลุงพลนะคะบรรยากาศเล็กๆน้อยๆน่ารักน่ารักแม่ดาก็อยู่นะคะโอ้10 กว่าช่องด้วยกันค่ะ 10 จะ 20แล้วนะคะ
ให้จริงๆเลยนะแฟน คุณต้นทางนี่ได้ล้าง
10 กว่าช่องที่เราอยู่ด้วยกัน
เสาธงสองต้น
ไม่เงียบเหงานะคะถือว่าไม่เงียบเหงา
นะครับนี่นะครับก็ ครับ
ก็เป็นบริเวณ
ลงไปกัน
อย่าเพิ่งไปนายตรงนี้ตะเวนมาอีก
นักข่าวไปไหนแล้วเนาะ อ๋อข่าวครอบครัวนะคะ แยกทีมแยกทีมหลายทีม กลุ่มหนึ่งก็อยู่ทางโน้นนะคะ กลุ่มหนึ่งอยู่ทางโน้น ครอบครัวข่าว3เป็นบรรยากาศหน้าบ้านลุงพลจ้า เสียงน้องๆนะคะเสียงเด็กๆน้องๆ เจ้าหน้าที่สาธารณสุข จุดคัดกรองโรคระบาดก็อยู่ทางโน้นนะคะ ตอนนี้ยูทูบเบอร์เราทักทายกันค่ะ เราทักทายกันให้บรรยากาศมันคึกคืน นะคะนี่คือบรรยากาศ ยูทูบเบอร์เราเยอะกว่าเมื่อวานนะเมื่อวานน้อยกว่านี้ เมื่อวานไปอยู่ที่โรงพักกันหมดนะคะที่สภ.กกตูมกันหมด ใช่ ค่ะ อยู่กกอกไม่ได้ไลฟ์สดเด้อพี่น้องเด้อเครื่องห่อนหลายไลฟ์บ่ไหวค่ะ ไลฟ์จัก5 นาที 10 นาทีนี่ขึ้นสดจัก5 นาที 10 นาทีนี่ไปอัดลาดเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพิ่งมาเหรอคะ สวัสดีค่ะคุณนักข่าวเพิ่งมาเหรอคะ
ค่ะ
โอ้มาวันแรกเหรอ
ค่ะ
กินข้าวแล้วค่ะเหลือข้าวเที่ยง
บรรยากาศก็จะ
เอาพี่เต่าก็อยู่นี่บ่
เงียบๆอยู่ค่ะยังเงียบๆอยู่นะคะ
ส้มตำอยู่ทางนี้เด้อ
พี่เต่าสแตนบายอยู่นะตอนนี้
ส้มตำอยู่ทางนี้เด้อค่ะ
นี่นะคะแม่ดาก็เพิ่งมา
น่งแล้ว
ตอนนี้นะครับภาพบรรยากาศนะล่าสุดหน้าบ้านลุง
น่งอยู่
ก็ได้มีผักหวานนะคะ
ก็ ตามเด้อจ้า
กล้วยเหมือนเดิมค่ะ แต่มะละกอไม่ได้เอา
เดี๋ยวมา แม่ค้ากำลังจะ กินมาม่า
เป็นร้านค้าแม่ผู้ใหญ่เพิ่น
กล้วย
แซ่บขนาด เราได้แซ่บหมดเด้แม่ผู้ใหญ่เรา
ถูกๆนะคะ
แซ่บตำบักหุ่งจากอำเภอเขาวง
30 นี่คุ้มมากๆเลยนะคะเพราะว่า ลูกใหญ่เนื้อเต็มค่ะ มีแต่สวยๆนะคะอยู่ที่ร้านแม่ดาวค่ะ ถ้า FC ท่านไหนผ่านไปผ่านมาก็แวะมาซื้อได้นะคะ ผักหวานก็มีค่ะ
เขาพร้อมจ้ะ
นักข่าวทักทายกับร้านค้านะคะ
ต้องให้คนที่เขาพร้อมอ่ะ
ก็อยู่นี่แหละค่ะ
เป็นกันเองค่ะ
ต้องให้คนที่เขาพร้อม จ้ะ
ก็ไม่ได้ไปหา
จ้ามาทำเองเลยจ้ะนี่
ทำเองเลย
เครื่องอยู่ใน
อยากเฮ็ดหยังก็ค่ะอยากแก้บนบ่ไม่อยากจังใด
ตู้
แม่อยากได้ภาพไอ้บ
ในภาพที่กำลังวนปู่สินะ
อ๋อ
นให้
เขาจะสัมภาษณ์
ลุงพล นั่น
ต้อง
อ๋อ
นะ
มีเวลาต้องเป็นจังหวะหรือเป็นเวลาค่ะ
รำเหรอคะ
บอยเอาจุดธูปว่าบอกเก้าให้ลุงพลให้
แคล้วคลาดปลอดภัย
แคล้วคลาดปลอดภัยเด้อแล้วก็ได้
ต้องให้ผู้เคยทำเนาะ
กลับบ้านกลับช่อง
อ๋อได้
สัมภาษณ์
อย่างสินะ
ค่ะ
แม่ดาทำได้บ่
ต้องให้ยายละ
นี่แม่ดาทำได้ค่ะ
ไปทำด้วยกัน
เออทำด้วยกันนี่เอาตรงนี้เอาเนี่ย
โอเคค่ะ
ไป
ไปเอามาบน
รอรับ
ไปค่ะ
ให้หน่อย
ชมคลิปหน้านะคะเป็นคลิป
ครับ
ต้องรำด้วยหรือเปล่าหรือว่าไม่
ที่จะมีการ
ไม่บน
ต้องรำจุดธูปบน
จุดธูปไหว้
จุดธูปบน
ค่ะ
เฉยๆค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยสักสองสามคน
ค่ะ
ไหว้เพื่อ ส่งกำลังขอพร
ขอพรจากปู่
ขอพรจากครูให้
ให้ปู่ไปช่วยลุงพลกับทนายนะคะ
อ๋อขอแล้ว ขอเรียบร้อยหมดแล้ว
แต่ผมยังไม่ได้ภาพผมอยากได้ภาพข่าว
ค่ะ
ทำแล้วบอก
โอเค
ทำหมดแล้วเมื่อกี้นี้เห็นอยู่ที่บ้าน
โอเคนะคะรอรับชมนะจ๊ะ
โอ้ยบอก